สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก่อนจะขึ้นชมวัดเดี๋ยวผมจะรีวิวร้านขายของที่ระลึก ที่ในวัดให้ดูก่อนว่าเขาขายอะไรกันมากก็ส่วนมากเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าสินค้าแฮนด์เมด สินค้าโอท็อปครับ เป็นของฝากก็เป็นเรื่องดี
หนูพูดก่อนมันนี่มาเดี๋ยวเรามาพูดให้น้องก่อน
ให้ดูร้านค้า น่าเป็นยังไง ส่วนนี้ก็เหมือนเขาให้มาตั้งขายสลาก เป็นกลุ่มเป็นโซนกัน ร้านขายผลไม้ได้อะไรดีมาก อ๋อทางนี้เขาไม่ขึ้นลงแล้วเหรอ
ทางนี้เขาสร้างยังไม่เสร็จครับ
ก็กลับขึ้นลงทางเดิม ที่มาทางร้านฟิโนลาเต้ล่ะ
ไม่ต้องขึ้นไปผ่านวัดไปเจอสามแยกที่เลี้ยวซ้ายลงผ่านหมู่บ้าน
อ๋อหมู่บ้านตรงนี้ไม่ต้องฟิโนลาเต้เนาะ ก็ถือว่ารถน้อยนะงั้นนะถ้าสวนมา
ลงไปเลย
สามแยกตรงนี้แหละใช่นะครับเนาะขอบคุณมาก ถึงว่ารถก็ไม่ได้เยอะมาก นั่นคือร้านอาหารครับ เสื้อผ้าของที่ระลึก เขาค้อ เดี๋ยวผมจะดูร้านอาหาร ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง มีร้านของฝากจะขายดีหน่อย120 10 คนก็ 4,000 ครับ100 คนก็ 40,000 1,000 คนก็ 400,000 วันหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่าที่ท่องเที่ยวคนเยอะ ถ้าคนมาเยอะก็เป็นไปได้ อันนี้ก็คือความสวยงามของวัดผาซ่อนแก้วครับ เดี๋ยว จะให้ดู
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้งณจุดบริการที่จัดไว้ ควรเว้นระยะห่างระหว่างคน ในการเดินเข้า
คนมามากเลย ก็จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับก่อนที่จะ ขึ้นไปถ่ายรูปรีวิว ของวัดผาซ่อนแก้วจะดูด้านล่างก่อนว่าเป็นยังไง สถานที่อย่างนี้จะรอคนบ้างถ่ายรูปเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือทางออกครับ ทางเข้าก็อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่าง ร้านขายของ ก็คงจะ ดูด้วยกัน